สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม คลิปนี้เราพามารับชม10ล้อนะฮะ10ล้อขึ้นเขา โอ้โห6ล้อนะครับ6ล้อ ฮีโน่500อืดหมด โอ้ลงเนินอย่างเร็วเลย เอามาอีกแล้ว6ล้อ ทุกอะไรไม่รู้ โอ้ตามมันมาแล้วก็ตามมันมาแล้วตามมันโอ้ไม่โคเล็กไม่โคเล็ก ดันเนินดันเนินครับพี่น้องดันเนิน อ๋อโรบอคอปโรบอคอปนะครับผมยีตูดมาเลยนะฮะ โอ้ทุกอะไรวะเนี่ย โอ้รถน้ำมันนะครับผม ไปแล้วเหมือนคลิปต่างประเทศเลยนะคลิปนี้ <laughs> เอา รถไม้ไผ่นะครับ รถทุกไม้ไผ่ค้ำลำไย โอ้ดันเนินไปแล้วนะครับ หนักเหมือนกันนะเนี่ยไผ่ ขึ้นเนินมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วเนินเขาเกลือนะครับผม เอ้า สมอเงินนะครับ หน้ายักษ์ <laughs> ฮีโน่นะครับผม12ล้อนะฮะ น่าจะรถเบาเนี่ยเพราะว่าล้อคู่ ล้อหน้าคู่หลังยกขึ้นนะ โอ้รถเบานะครับผม เอ้า รถเทรลเลอร์นะครับรถเทรลเลอร์ ฮีโน่ หัวลากนะครับฮีโน่ น่าจะ700นะเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นรถทุกลำไยนะ ครับไปละ โอ้สวยงามนะครับผม เอ้า ทำไม ไม่ดับกลางเนินเนี่ย โอ้งานเข้าแล้วท่านผู้ชม รถดับกลางเนินเลยนะ S700 ฮีโน่700ตัดไม่ติดเลย โอ้ยติดละ โอ้รถตามหลังมาแล้ว โอ้ คันนี้ดับยังอยู่นะฮะ เป็นอะไรเนาะ รถหนักมั้งเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มาคนเดียวได้มั้งน่ะ ยังไงครับผม ติดอยู่กลางเนินเลยเนี่ย เฮ้ย เหมือนหมดแรงไงไม่รู้อะ ทำไมดันมาเฉยดับ โอ้อันตรายมากเลย ไปอย่างช้าเมื่อกี้มาอย่างเร็วหรือว่าดับ จะสับเนินหรือเปล่าไม่สับเนินจะสับเกียร์กลางเนินหรือเปล่าถึงดับ โอ้ลงเร็วแท้ โอ้มาอีกแล้วนะครับผม ชิโน่โอ้6ล้อตามหลังมาแล้วโอ้ยังงามอ่ะโอ้ชิโน่เหมือนกันนะ โอ้ เอามาแล้วครับรถปูน โอ้อันนี้เป็นอะไรเนี่ยหัวลาก อีซูซุเด็กก้านะครับ320ป่ะ กำลังขึ้นเขามานะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกหนึ่งพิเศษมันก็สองเนาะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกียร์เท่าไหร่นะฮะ แต่คานแบบช้ามากนะฮะ เอามาแล้วนะครับวอลโว่ รถตู้นะฮะ ตู้คอนเทนเนอร์น่าจะเป็นพวกทุกลำไย โอ้คันนี้นี่เสียงหอนมาเลยนะฮะ เอาใหม่แล้วนะครับฮีโน่ โอ้ตัวนี้น่าจะหนักนะครับโอ้ตามหลังกันมาแล้วนะครับ อีซูรถอะไรเนี่ย อู้ แซงแล้วนะครับแซงแล้ว แซงแล้ว โอ้ย แซงแล้วหนึ่งคันนะฮะ12 ล้อ22 ล้อ เอามาอีกคันแล้วนะครับ น่าจะเป็นบริษัทเดียวกันหรือเปล่านะฮะ พอรถเหมือนกันเลยนะครับผม ดันเดิมแล้วนะไม่รู้ว่าทุกอะไรนะครับผมสวัสดีไปยังพี่ขับรถพ่วงด้วยนะครับ พี่ๆที่ขับรถพ่วงผ่านถนนเขาเกลือนะครับขึ้นเขาเกลือนะครับ ถ้าเกิดเข้ามารับชมคลิปฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ทำไมคันนี้ควันขาวจัง <laughs> ทุกอะไรเนี่ยหนักจังเนี่ย อู้ เครื่องจะพังแล้วมั้งครับ โอ้ อันนี้6ล้อนะครับ ทุกอะไรไม่รู้นะฮะ หนักเหมือนกันนะครับผม ดันเนินมาเลยนะครับ ไม่หนึ่งก็สองอะเนี่ย น่าจะสองเนาะ6ล้อฮีโน่นะฮะ ฮีโน่500เสียงหลงมาเลย ทุกอะไรไม่รู้อะ โอ้ ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ อู้ ลมตัด โอ้มาอีกแล้วนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์ ไปบรรทุกลำไยที่โป่งแน่ๆเลยนะฮะ ก็สวัสดีไปยัง พี่น้อง รถบรรทุกหัวลากรถพ่วง นะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอ้มาแล้วนะครับรถพ่วงทุกทรายนะฮะ ก็ท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปแบบแนวนี้นะฮะ ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผม ว่าคลิปแนวนี้มันก็ดูเพลินไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ โอ้อันนี้ทุกทรายนะครับ โอ้ สับตรงนี้เลยเกียร์ โอ้6ล้อนะครับทุกท่อ โอ้มาแล้วนะครับตู้คอนเทนเนอร์อันนี้รถแก๊สนะครับ หัวลากฮีโน่500นี่รถเบาแน่นอนเลยนะฮะ สับ2สับ3ตรงนี้เลย อู้